กินเหลือใช้นะแม่นะ
ให้ลูกหลานเหลือกินเหลือใช้นะอีนะ
อ่าแค่นี้แหละ แล้วทีนี้อันนี้อันนี้ก็ลูกนะ
ใช่อันนี้ลูก
อ่า พนมมือฮะ วันนี้ เลิกยามงามดี
วันนี้เลิกเอาอย่าง
คุณแม่
คุณแม่
เลี้ยงลูกชายโต
เลี้ยงลูกชายโต
ลูกชาย
ลูกชาย
ขอส่งคุณแม่แก่
ขอส่งคุณแม่แก่
เอาหัวตะเกียบจุ่มน้ำแล้วก็ป้อนแม่ แม่ลูกขอส่งข้าวมื้อสุดท้ายให้แม่นะ
อืมส่งข้าว
อ่าแล้วก็วางแตะให้สื่อให้ถึงแม่แล้วก็วางไปบนตัวพิมพ์ เต้าหู้ชิ้นหนึ่ง แล้วก็วางบนตัวพิมพ์แล้วกัดตะเกียบงัดข้าวให้ฟูขึ้นมา
ครับตะเกียบครับครับ
กัดตะเกียบกัดตะเกียบ
กับตะเกียบ
ตะเกียบ
จิกแล้วก็งัดให้มันลอยขึ้นมา
งัดข้าว ไม่ไม่ต้องคีบใช้งัด
ความหมายก็คือให้ให้ลูกให้เฟื่องฟูนะ
ไม่ไม่ป้อนไม่ป้อน ใช้ใช้ไม่ป้อนไม่ป้อน
แค่นี้แค่นี้แหละแค่นี้แหละแค่นี้ เราจิกแล้วก็งัดให้มันฟูขึ้นมา
อันนี้ก็ลูกนะ
อ่า อ่า หัวตะเกียบอยู่บนนะอ่า เก๊กเก๊กเก๊กซี
เก๊กเยเก๊กซี
อาไอฉีว่าตัว
อาไอชีวตัว
ว่าฉีอาไอเหลา
ว่าชีอาไอเรา
อ่าจุ่มน้ำก่อนจุ่มน้ำแล้วคีบข้าวป้อนแม่ บอกแม่ลูกขอส่งข้าวมื้อสุดท้ายให้แม่นะ อ่า แล้วก็วางตัวครีมแล้วก็คีบเต้าหู้ หลังจากป้อนแม่แล้วให้ลูกหลานได้เป็นใหญ่เป็นโตนะเหลือกินเหลือใช้ อ่าแล้วก็กัดตะเกียบงัดข้าวให้ฟูขึ้นมาจิกแล้วก็งัดให้ฟูขึ้นมาแค่นั้นแหละอ่า โอเค
ถอนมา
อ่าแล้วทีเนี้ยคนที่ไม่ได้ป้อนนะพวกเขยกับหลานหลานหลานนอกหลานในก็ประนมมือ
อันนี้หลานหลานคนโต
อ่า อ่าเข้าใจนะคนที่ไม่ได้ป้อนนะประนมมือแล้วก็อธิษฐานจิตเอ่ยตามผมนะผมจะนำคำว่าอาม่านะ อ่าหนูพูดตามผมนะวันนี้
วันนี้
เลิกยามงามดี
เลิกงามยามดี
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ผู้เป็นตัวแทนอย่างเงี้ยไม่ต้องพูด
เป็นตัวแทน
ของบรรดาหลานๆ
ของบรรดาหลาน
ทุกๆครัวเรือน
ทุกครัวเรือน
ของอาม่า
ของอาม่า
ขอพร้อมใจกัน
ของ
ส่งข้าวมื้อสุดท้าย
ข้าวมื้อสุดท้าย
ให้กับอาม่า
ให้อาม่า
กินให้อิ่ม
กินให้อิ่ม
หลับให้สบาย
หลับให้สบาย
ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวล
สิ่งใดๆทั้งสิ้น
สิ่งใดๆทั้งสิ้น
ขอให้อาม่า
ขอให้อาม่า
นึกถึงคุณพระพุทธเอาไว้
นึกถึงคุณพระพุทธไว้
อ่าแล้วก็จุ่มน้ำแล้วก็คีบข้าวป้อนอาม่า อาม่าหลานมันก็ส่งมื้อข้าวทำข้าวมื้อสุดท้ายให้อาม่านะ สื่อให้ถึงปากอาม่าแล้วก็วางไปบนตัวพิมพ์เราจะกัดยังไงก็ได้ให้เราถนัด แล้วก็วางบนตัวพิมพ์แล้วก็คีบเต้าหู้ บอกอาม่าหลังจากป้อนอาม่าแล้วให้ลูกหลานได้เป็นใหญ่เป็นโตในภายภาคหน้านะอาม่า อ่ากัดตะเกียบแล้วก็จิกข้าวจิกลงไปเลยแล้วงัดให้ฟูขึ้นมา งัดงัดขึ้นมาเออแค่นี้อ่าโอเค
คนละครับ
อันเนี้ยเดี๋ยวเราก็พับแล้วเดี๋ยวไปไว้ไว้คนคนร่มโพร่มไทรต้นไม้ใหญ่หน้าหน้าวัดเนี่ยโพร่มโพนี่ก็ได้ พับกับพับพับ ห่อห่อให้เป็นห่อแล้วก็ไปไว้คน เอาผ้าห่มมา ผ้าห่มแดง ดูนะมันมีด้านอันนี้ด้านบนอันนี้ด้านไม่ใช่อ่าอย่างนั้นถูกแล้วอ่าอย่างนั้น อ่าดึงถึงไปอย่างนี้ก่อน ดู
เออน้องน้อง เอาไป
อ่า
ผมแดงก็
อ๋อเอามาดิเอามาวางไปบนหน้าตักอาม่านี่เลยนี่นี่วางตรงนี้ พับพับให้ดีก่อนพับให้สวยๆอ่ะพวกหลานๆช่วยกันดิ พับให้มันเป็นสี่เหลี่ยมพอกับเสื้อตัวนี้แล้วก็วางไปบนหน้าตักนี้ไอ้ผ้าผืนนี้ ส่งไปดีไปให้ให้หลานมาช่วยพับเออต้องดึงดึง ดึงดึงชายผ้าข้างล่างคนหนึ่งเออแล้วก็พับให้มันเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ พับเป็นสี่เหลี่ยมเลยแล้วพับอีกทีนึง แล้วก็ไปวางคลุมบนเสื้ออะไรพอดีเลย ให้ลูกหลานวางเองอ่าเฮียวางไปบนพับไปบนเสื้ออาม่าเลย นั่นแหละ ยังไงก็ได้เอออย่างนั้นดีกว่าเออ นั่นแหละโอเค เอาวางบนหน้าตักเลยทีเนี้ยหน้าอกอ่ะให้ลูกหลานวางเองให้ลูกเขาวางเอง
ความนะครับความ
อ่าอย่างนั้นอ่ะถูกต้อง อ่าแล้วแล้วทีนี้ก็เอาผ้าลูกหงนี้ขึงก่อนขึงไปก่อน อันนั้นอยู่ปลายเท้าดึงไปดิเลดอ่ะ อ่าผู้ชายอยู่ฝั่งนี้ผู้หญิงอยู่ฝั่งนี้ผู้ชายมาฝั่งนี้คือคนจีนเราซ้ายใหญ่ ตัดหัวป่ะไม่ตัดอ่ะคุกเข่าลงไปแล้วก็จับชายผ้าเนี่ยอาเจ๋เอานั่งไม่ได้ก็ยืนก็ได้ ใครนั่งไม่ได้ก็ยืนก็ได้นะ อ่าพร้อมนะกล่าวตามผมนะวันนี้ เลิกยามงามดี ข้าพเจ้า บรรดาลูกหลาน ทุกๆครัวเรือน ของคุณแม่ ผาจู แช่ชัว ได้พร้อมใจกัน จัดซื้อจัดหา ให้มีผ้าห่ม ส่วนรวม จำนวนหนึ่งผืน เพื่อสร้างความอบอุ่น ให้กับคุณแม่ หากสิ่งที่แล้วผ่านมา เมื่อตอนยามเยาว์วัย ข้าพเจ้าทั้งหลาย อาจเคยเพียงพล้ำวาจา หรือกระทำการสิ่งใด ไม่ถูกไม่ควร ทำให้ท่านเสียอกเสียใจ ทั้งที่ตั้งใจ หรือไม่ตั้งใจก็ตามณโอกาสนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอพร้อมใจกัน ตั้งจิตอธิษฐาน เพื่อที่จะ ขอสมากรรม ต่อหน้าดวงวิญญาณ ของท่าน กุศลผลบุญ ทั้งหลายทั้งปวง ที่เคยร่วมสั่งสมกันมา ขอส่งให้เป็นบันไดนำทาง ให้กับดวงวิญญาณ ของท่าน จงไปสู่ สุคติภพ เบื้องบน ได้โดยสะดวก และไม่ขัดข้อง บุญบารมีทั้งหลาย ของคุณแม่ ที่ยังคงเหลืออยู่ ขอจงส่งผล ดลบันดาลประทานพร ให้กับข้าพเจ้า บรรดาลูกหลาน ทุกๆครัวเรือน นับต่อจากนี้ไป ขอให้พบแต่ความสุข ความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกๆครัวเรือน ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ทุกๆด้าน ทุกๆอย่าง มีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยสนับสนุน คอยค้ำจุน ให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกๆครัวเรือนณโอกาสนี้ ด้วยเทิน อ่าแล้วทีนี้มองหน้าแม่เป็นวาระสุดท้ายแล้วคลุมผ้าห่มปิดเลยฮะ ข้างบนมันจะเหลือเฉพาะสีแดงไอ้สีเหลืองมันจะสอดอยู่ไปใต้ใต้ผ้าหมดเลย
แล้วคุมแล้วครับ มองย้ายท้ายครับ แล้วก็คุม
เดี๋ยวคลุมผ้าห่มแล้วเราต้องเอาคลุมลง
อืม
เลื่อนขึ้นไปเลยครับปิดหน้าเลยครับคลุมหน้าแม่เลย
แล้วก็เอานี่เหน็บ
ครับแล้วก็ขมวดสีเหลือง
ครับ เนี่ยครับ
ม้วนม้วนสีเหลืองแล้วเราก็สอดลงไปมันจะเห็นเฉพาะสีแดงข้างบน
เหน็บเหน็บข้างๆครับ เนี่ยครับเหน็บ
พอเสร็จแล้วก็ขยับออกครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เอาซิลิโคนลงแล้วเราก็จะผนึกตะปู
เนี่ยวางไปนั่นแหละวางไป
เอาซิลิโคนลงเลยแล้วก็เอาฝาฝาปิด ทีนี้ก็เดี๋ยวไอ้เตียงที่อาม่านอนในตัวนี้ไม่รู้ว่าของเดิมเขาตั้งที่ไหนแล้วก็ยกไปคืนที่เขาก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาลงทองไอ้ตัวนั้นลงมาแล้วเราก็จะลงจำปาขึ้นไปตั้งที่เดิม ก็ไม่รู้เขาเอาไว้ตรงไหนไม่รู้ อ๋ออ่างั้น สามถามถามพี่เขาอยู่ตรงไหนแล้วเรายกไปเก็บให้เขาช่วยกันยก แล้วก็ดอกไม้ดอกไม้ข้างบนเอาลงมาแล้วเอาลงทองลง เอาไว้ตรงไหนบอกเขาเลยครับแล้วให้เขายกไป อ่าแล้วนายก็เอาดอกไม้ลงมา กดสายไฟก่อนแล้วก็ดอกไม้ลงมาเอาลงทองลง ต้องให้เต็มนะลิ้นมันให้เต็มนะไม่เต็มนะตัดออกมา ตอนเช้าวันที่สิบแปดนะไอ้ของเส้นไหว้เราก็เอาโต๊ะโต๊ะตัวยาวๆมาตั้งแล้วก็ของไหว้ก็ตั้งข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวพอผมมาถึงแล้วผมก็จะจัดเรียงเองอันไหนก่อนหน้าหลังเอง เป็นโต๊ะกลมข้าวต้มก็ได้คือเราจะต้องตั้งของไหว้ไว้ตรงกลางที่เราตั้งกระถางธูปนั่นนะ โต๊ะกลมก็ได้โต๊ะยาวก็ได้ให้เราตั้งพวกข้าวกับข้าวผลไม้ที่เราจะไหว้แม่ ตอนเช้าวันรับศพ
ไม่ได้ข้อทางนะครับ
ได้ แต่ทีนี้มันก็ต้องให้มันเสมอกันไงแต่ละตัวให้มันเสมอมันก็จะสวยงาม
โต๊ะไอ้นี่ก็ได้โต๊ะโต๊ะกลมของวัด
ไอ้โต๊ะกินข้าวต้มอ่ะ
โต๊ะกินเจ
เอออย่างนั้นน่ะได้เลย
ไอ้ ข้าวต้ม
โต๊ะเหลี่ยมก็ได้กลมก็ได้คือให้มันเสมอกัน
ไปอ่ะ
แล้วส่วนไอ้รถทุกศพนะเฮียก็ก็อย่าลืมนะไปที่ร่วมบุญนะมูลนิธิร่วมบุญ ถ้าไอ้รถมินิบัสมันไม่ได้มันใช้การไม่ได้ก็ให้เขาจัดหาไอ้รถ รถที่เป็นกู้ภัยที่มันมีหลังคาเพราะรถทุกศพมันจำเป็นจะต้องมีหลังคา แล้วเราลูกหลานเราก็ขับรถตามกันไป คนที่จะอยู่ตำแหน่งหน้ารถก็คือคนที่ถือเมโล กับหลานคนโตถือตะเกียงอาม่าแค่นั้นสองคน
เอากระดาษกระดาษครับ
แล้วส่วนที่เหลือเราก็ขับรถตาม
เฮียร่วมกัน รถนี้ต้องมีหลังคา
ก็เป็นสองแถว
มันจำเป็นจะต้องมีหลังคาถ้ามันได้สองแถวก็ได้สองแถวเราลูกหลานเราก็จะนั่งซ้ายขวาได้
อ่า
แต่ผมไม่มั่นใจว่าไอ้มูลนิธิร่วมบุญอ่ะ
มันมีหรือเปล่า
ไอ้คันนั้นอ่ะไม่รู้ไอ้โต้งอ่ะมัน
อ๋อรู้สึกจะไม่มี
เออเขาเคยบอกว่ามันชำรุดอยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาซ่อมยังไง
ใช่ แต่พิแต่สองแถวรู้สึกจะ
ถ้าได้มันก็ดีลูกหลานเราก็นั่งได้ประมาณสักสิบกว่าคน
ก็งั้นก็ต้องใช้รถสองแถวแบบนั้น
แต่ถ้าไม่ได้ ไม่ได้เป็นรถตู้เปิดประทุนก็ได้ หรือเป็นรถสองแถวเล็กก็ได้รถสองแถวสี่ล้อก็ได้หกล้อก็ได้ถ้ามันมีแล้วแต่
สองแถวดอนก็ได้นะ
ได้หมดเลยเราเอารถรถของเรา
อืม รถเมล์ก็ได้
เนี่ย
นะเมื่อไม่ได้มันเล็ก
เนี่ย
ครับ
ไอ้ติดก็ไอ้ติดต่อผู้มาเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ก็ได้
ต้องสองแถวใหญ่
อ๋องั้นก็เราก็ให้เบอร์
เพราะผู้ชายผมเจ็บอยู่แล้ว
ให้เบอร์เขาหรือให้เขามาคุยกับเจ้าภาพเลยแต่ต้องมีหลังคานะ
มีราคา
เออต้องมีจำเป็นต้องมีหลังคา
ให้มาเดี๋ยวคุย
เดี๋ยวให้
ครับนะเราก็คุยเขาเบื้องต้น
กัน
อ่าครับ
เขาจะได้บุ๊กบุ๊กไว้ไงเผื่อบางทีมันติดงานอะไรเราก็จะได้เคลียร์ แล้วก็อีกเรื่องไอ้ไอ้ตัวโลโก้ไอ้ดนตรีจีนจะเอาไม่เอาเราเราก็ต้องเคลียร์กันให้รู้เรื่องนะ อย่างน้อยอย่างน้อยพรุ่งนี้ปะลืนปะลืนก็น่าจะต้องส่งข่าวนะ เพราะพรุ่งนี้เขาจะ ไปแห่ศพที่ไอ้ที่เอ่อรีสอร์ททุ่งกินตัง พรุ่งนี้ก่อนติดงานแต่ของเราวันที่สิบแปดแต่เราก็ต้องบอกเขาล่วงหน้าถ้าเราจะใช้นะ
ครับ
เออ
ที่บอกนี่ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยเขาเลยนะคุยเขาแนะนำไปเลย
ครับ
แล้วเคลื่อนกี่โมง
กี่โมงก็น่าจะ
ครับ อ่า
ผมว่าถ้าเราออกจากนี้เก้าโมงครึ่งอาจจะสวยเลย
ก็ต้องเคารพแต่เช้า
แปดโมงไงแปดโมงก็ไหว้เลย
เออ
แปดโมงให้เก้าโมงเสร็จ เรายกยกอะไรเสร็จเก้าโมงครึ่งเราล้อหมุน ไปถึงนู่นเอาตีว่าสิบโมงแต่มันไม่ถึงสิบโมงครึ่งชั่วโมงก็ถึง ยังไงก็ถึง <laughs> ที่ผมวิ่งประจำรู้เส้นทางนี้ครึ่งชั่วโมงก็ถึงแล้วสามสิบโลเอง
ครับ
ยังไงก็ถึง
คุณแค่นี้โอเค
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงดึกเราต้องใส่ชุดพวกนี้
ชุดเนี้ยเดี๋ยวส่งตะปูเสร็จแล้วอาม่าขึ้นโต๊ะหมู่ขึ้นแท่นนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยถือว่าส่งอาม่าถึงที่แล้วเราก็ถอดแล้วหาไม้แขวนเสื้อตากผึ่งลม แล้วแนะนำให้เขียนชื่อตรงปกก็ได้มันจะได้ไม่ไปสับของใครของมัน คือมันซักไม่ได้ เราต้องเอาไม้แขวนเสื้อแล้วผึ่งลมอย่างเดียวเลย
ก็เดี๋ยวทอดเราก็เก็บ
เก็บคืนนี้สวดอภิธรรมเราก็ใส่ต้อนรับแขก
บ้าน
ทุกคืนที่สวดอภิธรรมเราต้องใส่ แต่วันออกศพต้องใส่ตั้งแต่ตอนเช้าเริ่มประกอบพิธีเลยแปดโมง ใส่ไปจนกว่าเราส่งศพอาม่าลงสุสานเสร็จปุ๊บแล้วเรากลับมา เราก็จะเชิญไอ้กระถางธูปกับรูปอาม่าเนี่ยมาตั้งขึ้นหิ้งเลย อย่างที่คุยกันเบื้องต้นนะนะก็คือเราจะไม่ไว้ทุกข์เพราะว่าอะไรหนึ่งเนี่ยมันต้นปีใหม่ฝรั่งแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเนี่ย ถ้าเราไว้ทุกข์อย่างน้อยมันก็ต้องมียี่สิบเอ็ดวันหรือสี่สิบเก้าวันมันก็จะไปเกี่ยวกับตรุษจีน
อ่า
ก็เลยคุยกับอาโกที่ว่าอยู่กรุงเทพก็คือก็เราก็ปลดเลย พออาม่าส่งเสร็จปุ๊บเราจะกลับบ้าน เราก็ปลดบนสุสานเดี๋ยวผมก็จะนำปลดบนสุสาน
ใส่เสื้อสีอะไร
ก็ก็ก็พื้นๆอยู่เราต้องมีข้างในอยู่ชุดหนึ่งอยู่แล้ว
เป็นสีขาว
เป็นสี
สีอะไรก็ได้แล้วแต่เรา
ใช่
ไม่จำเป็นต้องสีขาว
แต่จริงๆห้ามแดงๆอ่ะมันไม่ถูกสีอะไรก็ได้กรมท่าสีสีอะไรเทาๆสีอะไร
สีฟ้าก็ได้อย่างนี้
คือ
คืออย่าให้มันฉูดฉาดแล้วกัน
คืออย่าอย่าให้มันฉุดฉาด
ชุดที่อยู่ข้างในอ่ะ
แต่ แต่ไม่ใส่สีขาวถูกไหมคะ
สีขาว
สีขาวที่ใส่อยู่
ขาวดำอะไรที่ใส่อยู่
คือ
ไม่ใส่ใช่ไหม
จริงๆผมว่าเป็นแบบที่เราใส่แบบยังไงเอา
แบบธรรมดาเนี่ย
แบบเราใส่
ให้มันดูสุภาพ
คือคือหมายความว่าเราเราเราออกจากทุกข์แล้ว
เออธรรมดา ใช่
ไม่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 ใส่สีขาว
แต่จริงๆถามว่าถ้าเราใส่เสื้อคอกลมหรือขาวๆอยู่ข้างในผิดไหมจริงๆมันมันก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่ามันยังใหม่อยู่ แต่ความหมายที่เราไม่ไว้ทุกข์ก็คืออย่างที่ผมบอกมันต้นปีใหม่ปีเก่าปีใหม่จีน
อาจจะเป็นสีขาวแบบนี้ก็ได้จะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเปลี่ยนไปอะไร
ได้ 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 อ่า คือเราจะแดงเลยมันก็ยังไม่เหมาะสมไงเพราะว่ามันยังใหม่ๆอยู่ยังไม่
ไม่เหมาะสม
ขาว
ถึงเจ็ดวันเลย
ขาวไปเลยมันก็ยังดูดีหน่อยเนาะ
อ่าก็ยังดีอยู่
กางเกงอาจจะเป็นกางเกงยีนหรือกางเกงอะไร
ยีนอ่ะกางเกงยีน
ครับ
ก็ได้เนาะ
กางเกงน้ำเงินอะไรนะ
อ่า
เสื้อถ้าเป็นสีก็สีเข้มๆหน่อย
อ่าฮะ
นะ
ได้
อ่า
แล้วก็อย่าลืมนะไอ้หัวหมูซาลาเปาพวกกล้วยเนี่ยเราต้องสั่งเขานึ่งอะไรต้มไม่ว่าจู่ๆเราจะไปซื้อมันไม่มีขาย
ไม่มี ต้องสั่ง
เราต้องสั่งเขานึ่งคือ
เนี่ยต้องบอกยีโก
ก็ดูในตลาดใครอยู่ที่ที่เมืองเนี่ยก็ถาม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยีโกอ่ะ
อ่าก็
รู้จัก
เขาเรียกพวกกล้วยอ่ะมันเป็นถาดๆไม่ใช่ลูกๆนะเป็นถาด
อ่าอ่าพวกกล้วยไอ้
ถาดใหญ่
แบบที่ใส่ต่างปัว
ตัวตัว อ่างตัวตัวตัวไกลอ่ะ
นั่นแหละให้มันนูนๆแล้วไม่ต้องไปกรีดให้มันไอ้ที่เขาว่ายิ้มแบบสาลี่ไม่ได้นะอย่าไปกรีด
ไม่ให้ไม่แตกไม่ให้อะไร
ไม่แตก
อ่า
ให้มันให้มันกลมๆพูนๆนูนๆไว้ แล้วซาลาเปาเนี่ยแนะนำเป็นเป็นไส้ถั่วเหลืองอย่าไปเอาไส้เค็มเดี๋ยวมันบูด
อ่า
แล้วถั่วเหลืองมันดีอยู่แล้วสีเหลืองๆทองๆอ่ะ นะ
กุยไก่อ่ะ
ไม่ต้องแต้มแดงไม่ต้องจำกัดว่าปุ๋ยก้ายให้มันนูนๆขึ้นมา
ก็มี
จะหยีจับซาจับอะไรก็ได้ให้
มีมีมีเขียนอยู่เขียนรายละเอียด
ก็ผมเขียนให้แล้วแต่บอกให้รู้ไว้ว่าเราจะต้องสั่งเขานึ่งเลยเพราะเดี๋ยวมันจะไม่มี
อ่ามีเขียนรายละเอียด
ๆก็ยีโกก็ต้องสั่งเขาอะ
มันไม่มีขาย และไอหัวหมูเนี่ยผมแนะนำนิดนึงเราอย่าไปให้เขาเฉือนแก้มออกมันไม่สวย
เอาเป็นลูกไปเลย
เราให้ให้เขาเอาไว้แบบต่างปัวนี่มันกลมๆเนี่ยถ้าเราเอาคางมันไว้เขาเรียกจอทบะ
อ่าอ่า
ถ้ามันไม่เฉือนมันเขาว่าเขาแบะมันก็จะกลมๆอย่างนี้
อ่าอ่า
คือแก้มมันไม่หายนะแล้วมันก็จะมีกีบสี่กีบมีหางอันหนึ่งเป็นกระเพาะฉี่
เอาเกาไกเลย
ไม่พะโล้นะ
ต้ม
อ่าต้องเป็นแปะๆนะแปะตัวเท้าอ่ะไม่ไม่ใช่เป็นสีพะโล้ไม่ใช่นะเออบางคนเป็นสีพะโล้มันไม่สวย
แบบแบบ
แล้วมันโอโอมันบ่อยเงี้ย
ครับ
แล้วความหมายไม่ดีด้วย ให้มันแปะๆไว้เพราะเรามีงานขาวดำอยู่แล้ว
อืมเอาไว้